สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญนะครับของพ่อเฮงและก็พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องของเฮาทุกท่านทุกคนนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อสิถวายกุฏินะครับกุฏิที่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับเคยร่วมกันทำบุญ นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อเฮงก็สิ ได้นำถวายให้กับทางวัดเพิ่นนะครับในมื้อนี้ ก็มีพี่น้องมาร่วม ถวายกัน หมดบ้านนะครับแล้วก็มาจากที่อื่นพร้อมนะครับที่เป็น เอฟ ซี ของพ่อเฮงก็ขอสาธุบุญนำพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเด้อ เอฟ ซี ของพ่อเฮงทุกท่านทุกคนนะครับที่ร่วมกันทำบุญ มีปัจจัยมี นิดๆน้อยๆก็มาร่วมกันทำบุญสร้างน้ำบ่อก่อศาลานะครับ มาสำหรับท่านที่ บ่ได้มีปัจจัยแต่ก็ร่วมกันสาธุไปพร้อมๆกันคือเก่านะครับก็ขอให้บุญกุศลที่เฮาได้ทำในครั้งนี้ จงเป็นผลนะครับ นำสู่อยู่ทรงเกื้อหนุนให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องของพ่อเฮงทุกผู้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆเด้อให้ถูกหวยทุกงวดทุกงวดไปนะครับเดี๋ยวพ่อเฮงก็จะขึ้นไปบนศาลานะครับไป ร่วมประกอบพิธีการถวายกุฏิกันครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียม ภัตตาหาร นะครับ พี่น้องก็มาร่วมทำบุญกันเยอะเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ จัดเตรียมเสร็จแล้วพระคุณเจ้าเพิ่นก็จะขึ้นมาก็จะได้นำถวายทั้งภัตตาหารและก็ ถวายทั้งกุฏิของเฮานะครับ
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมา ทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปทาสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สะปะริวารานิ
สีลวันตัสสะ
สีละวันตัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
สีลวันโต
สีละวันโต
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัต
ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการ กำลังถวายภัตตาหารถวายจตุปัจจัยต่างๆนะครับ นี่ก็คือรูปแบบรูปทรงของกุฏิหลังที่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับได้ร่วมกัน บริจาคนะครับจตุปัจจัยมาร่วมกันสร้างนะครับหลังจากที่เฮาโชคดีนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อขอสาธุบุญนำทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างกุฏินะครับโดยเฉพาะอาจารย์ผู้นะครับ อาจารย์ผู้เพิ่นก็ เป็นผู้ สนับสนุนอีกผู้หนึ่งนะครับเป็นผู้ร่วมทำบุญโดยการให้แนวทางมานะครับ เพิ่นก็พาโชคดีมาจนกุฏิ ของเฮาได้สำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีนะครับและก็ฮอดมื้อนี้คือวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เป็นมื้อถวายตามที่พ่อเฮงได้ เว้าไว้นะครับได้ข้าวพี่ข้าวน้องไว้ ก็ขอให้พี่น้องเด้อนะครับในช่องของเฮาทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเดินทางไกลทางไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ การถวายกุฏิมื้อนี้นะครับ ก็ขอให้ผลบุญ นะครับที่พี่น้องได้เฮ็ดนี่ นำสู่ยูทรงนะครับให้พี่น้องของพ่อเฮงนะครับ เอฟ ซี ของพ่อเฮงทุกทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่โชคลาภ ใน ปีพศใหม่นะครับปีงูใหญ่ พ่อเฮงกับแม่บ้านก็ มาถวาย จตุปัจจัยต่างๆแล้วก็ข้าวของต่างๆ แก่พระ พระภิกษุสงฆ์นะครับ มื้อนี้ก็ทำบุญกันเมิดครอบครัวนะครับครอบครัวของพ่อเฮง ก็รู้สึก อิ่มใจนะครับที่ได้ทำบุญนะครับ แล้วคัน ทางวัดเพิ่น สิเฮ็ดสิสร้างหยังต่อเดี๋ยวพ่อเฮงก็สิส่งข่าวให้พี่น้องได้ ฟังนะครับเด้อ ให้พี่น้องได้รับทราบ หาเทียมอยากมีผู้อยากร่วมทำบุญนะครับ มื้อนี้ก็เว้าผิดๆถูกๆแหน่จักหน่อย ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นกับพี่น้อง ยินดีปรีดากับพี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ของพ่อเฮงเด้อครับเด้อ สาธุเด้อขอให้ทุก ผู้ทุกคนนะครับทุกท่าน ที่เป็น เอฟ ซี ของพ่อเฮง จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีงูใหญ่ปีแห่งโชคลาภ ขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเฮงให้มีโชคลาภ กับการติดตามคลิปต่างๆของพ่อเฮง ให้มีแต่ความร่ำความรวย ให้มีแต่ ความโชคดี ความอยู่เย็นเป็นสุข เข้ามาในครอบครัวเด้อ ปีงูใหญ่ปีแห่งโชคลาภ พี่น้องเพิ่นก็มาร่วมทำบุญกันหลายนะครับมื้อนี้มาร่วมทำบุญกันหลายหลายนะครับผมให้เบิ่งภาพบรรยากาศช่วง ถวาย ปัจจัยถวายจตุปัจจัยถวาย เครื่องไทยธรรมต่างๆเครื่องไทยทานต่างๆนะครับ ช่วงนี้นะครับนี่ลูกเล็กเด็กแดง พ่อแม่เพิ่นก็สิพามาวัดมาฝึกหัดนะครับฝึกหัด ลูกหลานตั้งแต่น้อย นะครับนี่ ให้เขารู้จัก ทำบุญ ให้เขารู้จัก ลดความตระหนี่ นะครับ เอามาฝึกแต่น้อยๆให้เขาเห็นแต่น้อยๆให้เขาเห็นว่าเขาเฮ็ดจั่งใด เขาก็สิ ได้เฮ็ดนำนะครับ เป็นอนาคตของชาติเป็นอนาคตของบ้านของเมือง เอามาฝึกนะครับ
พื้นที่ต้องเพียงพอแม่นบ่
พระอาจารย์เพิ่นก็ มีความ ยินดี เห็นเอาลูกหลานมาวัด ผู้ใดเอาลูกหลานมาวัดนี่เพิ่นก็สิยกสิย่อง ว่าเป็นผู้ที่ เอ่อ
ได้ได้มีโอกาสได้มีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างได้ทำว่าได้สร้างศาลาการประเรียนสร้าง
เป็นผู้ที่ว่า มองเห็นอนาคตนะครับ เอาเดี๋ยวภาพบรรยากาศต่างๆพ่อเฮงกะ
ห้องน้ำ
กะสิ
เอ่อ ไว้ถ้าเป็นที่
ขอโทษด้วยนะครับที่เอารูปกุฏิมา
พักผ้าอาศัย การบำเพ็ญ
ใส่นำนะครับเพื่อพ่อเฮงก็อยากให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เห็นได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
ของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร หรือว่าชีหรือว่าผู้เข้ามาประพฤติปฏิบัติได้มาอาศัยได้ที่
ว่าเป็นรูปแบบใดเป็นหลังจังใดนะครับ
พักผ้าอาศัยอยู่ หลบฝนหลบแดด หลบร้อนหลบหนาว พระพุทธเจ้าว่าก็ย่อมมีอานิสงส์หลาย และในการให้ทานในส่วนนี้ ส่วนอื่นก็มีอานิสงส์คือกันถ้าเฮาถวายในส่วนที่เป็นได้แก่สงฆ์คือการบ่เจาะจงหรือว่าการทานนี่มันก็มีอยู่มีการเจาะจงเด้การเจาะจงบุคคลการให้ทานได้แก่สงฆ์คำว่าสงฆ์ได้แก่หมู่หรือว่านับตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปเอิ้นว่าสงฆ์นะถ้าสองรูปนี่ยังว่าท่านเป็นสงฆ์นะหรือว่าเป็นตัวแทนหมู่สงฆ์ถ้าครบสี่รูปเอิ้นว่าสงฆ์เพราะว่าสงฆ์นี่แปลว่าเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นคณะว่าสงฆ์ก็ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่พระพุทธเจ้าว่าในการสร้างในการกระทำเออแล้วมื้อนี้เออเฮาก็ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรก็ถือว่าเป็นปีใหม่แล้วหลังจากสิ้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนการให้ทานก็ซึ่งเป็นอาชีพของชาวพุทธเฮาที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนามีศรัทธาในคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะว่าคนเฮาเกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาด้วยบุญเกิดขึ้นมาด้วยบุญด้วยกุศลด้วยปุพเพกตปุญญาตาที่เฮาเคยสร้างเคยสะสมมามีคุณธรรมเฮาจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ฉะนั้นเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็จะได้ประมาทในชีวิตถ้ามันได้มีโอกาสทางเผลอผิดก็ผิดผิดทำไปผิดศีลผิดธรรมไปเฮาก็เริ่มต้นตั้งใหม่พยายามพยายามเฮ็ดในสิ่งที่มันบ่ก่อเกิดความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่นแล้วก็บ่ก่อความเดือดร้อนให้แก่เจ้าของในการให้ทานคือกันพระพุทธเจ้าว่าให้ทานบ่ให้เพื่อเบียดเบียนเจ้าของจนเกินไปบ่ให้เป็นการเบียดเบียนแก่บุคคลอื่นให้ตามเฮามีศรัทธาคือเฮาเชื่อว่าเฮาให้ไปในขณะนี้เฮาให้เป็นร้อยเป็นพันหรือว่าเฮาสร้างห้องน้ำกุฏิศาลาการประเรียนสร้างอิหยังก็ตามถ้าเบิ่งกำลังของเจ้าของเบิ่งกำลังเบิ่งในการเหตุการณ์กระทำของเจ้าของว่ากำลังทรัพย์ที่เฮามีมากหรือว่ามีน้อยเท่าใดเพื่อเฮาสิได้บ่ได้เป็นการเบียดเบียนเจ้าของเพิ่นว่าถ้าเฮ็ดเราเป็นการเบียดเบียนเจ้าของเราเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นเบียดเบียนเจ้าของนี่เจ้าของก็ทุกข์ใจในเมื่อมีทุกข์เกิดขึ้นก็ย่อมเป็นบาปนะเพราะว่าทุกข์ในจิตในใจมีความกังวลกังวลในจิตในใจให้ทานไปควรที่ให้ทานไปแล้วเฮาจะเกิดความเอิบอิ่มในจิตในใจเกิดขึ้นแต่เกิดเป็นความกังวลเกิดไปผิดกันกับลูกกับเมียผิดกันกับพี่กับน้องเอออันนี้ให้ไป ก็ย่อมเป็นบาป แต่ว่าถ้าเฮาให้ไปแล้วมันเกิดความผาสุกแก่บุคคลอื่นให้ ความผาสุกแก่เจ้าของ เพราะว่าบุญนี่เป็นสื่อของความสุข แล้วพระพุทธเจ้ายังสรรเสริญว่าการสะสมซึ่งบุญเนี่ย ย่อมนำสุขมาให้ บ่ว่าจะเป็นสุขทั้งจิตทั้งใจทั้งกายของเฮาหรือว่าการดำรงชีวิตการเป็นอยู่ จะเป็นที่พักผ้าอาศัยการบำเพ็ญ ของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร หรือว่าชีหรือว่าผู้เข้ามาประพฤติปฏิบัติได้มาอาศัยได้ที่ พักผ้าอาศัยอยู่ หลบฝนหลบแดด หลบร้อนหลบหนาว พระพุทธเจ้าว่าก็ย่อมมีอานิสงส์หลาย แล้วในการให้ทานในส่วนนี้ ส่วนอื่นก็มีอานิสงส์คือกันถ้าเฮาถวายในส่วนที่เป็น ได้แก่สงฆ์คือการบ่เจาะจงหรือว่าการทานนี่มันก็มีอยู่มีการเจาะจงเด้การเจาะจงบุคคลการให้ทานได้แก่สงฆ์เขาว่าสงฆ์ได้แก่หมู่ หรือว่านับตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปเอิ้นว่าสงฆ์ นะถ้าสองรูปนี่ยังว่าท่านเป็นสงฆ์นะ หรือว่าเป็นตัวแทนหมู่สงฆ์ ถ้าครบสี่รูปเอิ้นว่าสงฆ์เพราะว่าสงฆ์นี่แปลว่าเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นคณะว่าสงฆ์ก็ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่พระพุทธเจ้าว่าในการสร้างในการกระทำ เออ แล้วมื้อนี้ เออเฮาก็ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรก็ถือว่าเป็นปีใหม่แล้ว หลังจากสิ้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบหก ก็เข้าสู่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนการ ให้ทาน ก็ซึ่งเป็น อาชีพของชาวพุทธเฮาที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนามีศรัทธาในคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะว่าคนเฮาเกิดขึ้นมา ก็เกิดขึ้นมาด้วยบุญ เกิดขึ้นมาด้วยบุญด้วยกุศล ด้วยปุพเพกตาปุจจตาที่เฮาเคยสร้างเคยสะสมมามีคุณธรรม เฮาจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ฉะนั้นเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็จะได้ประมาทในชีวิตถ้ามันได้มีโอกาสทางเผลอผิดประผิดผิดธรรมไปผิดศีลผิดธรรมไปเฮาก็เริ่มต้นตั้งใหม่ พยายามพยายามเฮ็ดในสิ่งที่มัน บ่ก่อเกิดความเดือดร้อน ให้แก่บุคคลอื่นแล้วก็บ่ก่อความเดือดร้อนให้แก่เจ้าของ ในการให้ทานคือกันพระพุทธเจ้าว่าให้ทานบ่ให้เพื่อเบียดเบียนเจ้าของจนเกินไปบ่ให้เป็นการเบียดเบียนแก่บุคคลอื่น ให้ ตามเฮามีศรัทธาคือเฮาเสียว่าเฮาให้ไปในขณะนี้เฮาให้เป็นร้อยเป็นพันหรือว่าเฮาสร้าง ห้องน้ำกุฏิศาลาการประเรียนสร้างอิหยังก็ตาม ถ้าเบิ่งกำลังของเจ้าของเบิ่งกำลังเบิ่งในการเหตุการณ์ กระทำของเจ้าของว่ากำลังทรัพย์ที่เฮามีมากหรือว่ามีน้อยเท่าใด เพื่อเฮาสิได้บ่ได้เป็นการเบียดเบียนเจ้าของเพิ่นว่าตาย